สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัดมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบงานคอนเสิร์ตเวทีแสงสีเสียง ดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์ จัดสรรตามงบประมาณพร้อมโปรโมทงานทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC TV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาดหมายเลขโทรศัพท์ 089 889 2654 093 460 4666 บริหารงานทัดพระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 096 768 4595 081 357 0422 กลุ่มผู้ประกอบการอาชีพประมง ยื่นกมธ.การเกษตรเสนอข้อเท็จจริงเกี่ยวกับพรบแก้ไขเพิ่มเติมพรก.การประมงพ.ศ. 2558 พ.ศ. ในมาตรา 69 ณ ลานรับเรื่องราวร้องทุกข์ศาลาแก้วอาคารรัฐสภาสสคณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์วุฒิสภานำโดยนายธนกรถาวรชินโชติประธานคณะอนุกรรมาธิการด้านการประมงเพื่อพิจารณาศึกษาพระราชกำหนดการประมงพ.ศ. 2558 รับหนังสือจากนายไตรฤกษ์มือสันทัดนายกสมาคมชาวประมงปากน้ำตะโกและคณะเพื่อเสนอข้อเท็จจริงในการสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับพระราชบัญญัติพรบแก้ไขเพิ่มเติมพระราชกำหนดพรก.การประมงพ.ศ. 2558 พ.ศ. ในมาตรา 69 จากกรณีที่เกิดกระแสข่าวไม่เห็นด้วยกับการปรับปรุงแก้ไขมาตรา 69 แห่งพรก.การประมงพ.ศ. 2558 ซึ่งเดิมมีข้อกำหนดห้ามไม่ให้ผู้ใดใช้เครื่องมืออวนล้อมจับที่มีช่องตาอวนเล็กกว่า 2.5 เซนติเมตรทำการประมงในเวลากลางคืนโดยแก้ไขเพิ่มเติมให้สามารถใช้เครื่องมืออวนล้อมจับที่มีช่องตาอวนเล็กกว่า 2.5 เซนติเมตรทำการประมงนอกเขต 12 ไมล์ทะเลนับจากแนวทะเลชายฝั่งได้ในเวลากลางคืนให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขและพื้นที่ที่รัฐมนตรีประกาศกำหนดทั้งนี้ต้องกำหนดเรื่องการใช้แสงไฟล่อไว้ด้วยสมาคมจึงขอชี้แจงข้อเท็จจริงเพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการประกอบอาชีพอวนล้อมจับปลากระตักดังนี้ 1. การได้มาของปลากระตักจะได้มาโดยเรืออวนล้อมจับปลากระตักที่ได้รับใบอนุญาตทำการประมงพาณิชย์อยู่เดิมเท่านั้นและมีการตรวจสอบมาตรฐานเครื่องมือประมงอวนล้อมจับปลากระตักได้แก่ความยาวจำนวนและขนาดตาอวนที่ไม่น้อยกว่า 0.6 มิลลิเมตร ความยาวไม่เกิน 1,000 เมตร 2. ปลากระตักมีหลายสายพันธุ์ในประเทศไทย ห่วงโซ่วงจรชีวิตของปลากระตักจะมีอายุขัยประมาณ 1 ปี หรือต่ำกว่า ชาวประมงสามารถจับปลากระตักตามหลักวิธีการประมงเพื่อรักษาทรัพยากรสัตว์น้ำตามแนวทางกฎเกณฑ์และมาตรฐานที่เป็นยอมรับในระดับสากล โดยมีการรวบรวมข้อมูลทำการประมงเพื่อประเมินค่า MSY โดยสัตว์น้ำส่วนที่เหลือยังคงได้วางไข่และเจริญเติบโตมาทดแทนอย่างสมดุลกับปริมาณที่ถูกจับไปและมีการกำหนดปริมาณที่ให้สามารถจับได้ 3. การใช้เครื่องมืออวนล้อมจับปลากระตักตามมาตรา 69 ในปัจจุบัน อนุญาตให้ทำการประมงเฉพาะเวลากลางวัน ซึ่งตามข้อเท็จจริง ปลากระตักจะรวมฝูงใหญ่ในช่วงเย็นไปจนถึงเช้าในพื้นที่นอกเขต 12 ไมล์ทะเล นับจากแนวทะเลชายฝั่ง การทำประมงในเวลากลางวัน ฝูงปลากระตักจะกระจายตัวเป็นก้อนเล็กๆ ปริมาณปลากระตักที่จับได้จะไม่สอดคล้องกับต้นทุนในการลงแรงประมง ส่งผลให้ชาวประมงประสบภาวะขาดทุนสะสม 4. การแก้ไขมาตรา 69 ในร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมพรกการประมงพศ 2558 พศ จำเป็นต้องมีการออกกฎหมายลูกเพื่อกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขและพื้นที่ โดยยึดข้อมูลวิชาการและมาตรการที่เหมาะสมให้ไม่มีผลกระทบต่อทรัพยากรประมง เพื่อให้เกิดการใช้ทรัพยากรปลากระตักอย่างเหมาะสมและยั่งยืน ไม่เกิดความสูญเสียทางเศรษฐกิจและจะส่งผลกระทบต่อทรัพยากรสัตว์น้ำอื่นๆน้อยที่สุด โดยจะต้องนำไปพิจารณาทางวิชาการและรับฟังความคิดเห็นจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง 5. ในปัจจุบันปัญหาทรัพยากรสัตว์น้ำลดลง แต่อวนล้อมจับปลากระตักถูกนำมาเป็นประเด็นในการจับสัตว์น้ำขนาดเล็ก ซึ่งความจำเป็นที่จะต้องจับปลากระตักทำให้ต้องมีการใช้ช่องตาอวนที่มีขนาดเล็กตามที่ระเบียบของกรมประมงได้มีการอนุญาต และมีการใช้อวนลักษณะนี้ในหลายๆประเทศตามหลักสากล ชาวประมงจึงได้เสนอให้สามารถทำการประมงนอกเขต 12 ไมล์ทะเล นับจากแนวทะเลชายฝั่งในเวลากลางคืน เพื่อลดผลกระทบต่อทรัพยากรสัตว์น้ำในบริเวณชายฝั่งซึ่งเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำวัยอ่อน นายไตรฤกษ์มือสันทัดนายกสมาคมชาวประมงปากน้ำตะโกกล่าวว่าการแก้ไขมาตรา 69 จะสามารถช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องชาวประมงได้ และจะส่งผลให้ชาวประมงและผู้ประกอบการประมงฟื้นตัว ด้านนายธนากรถาวรชินโชติประธานคณะอนุกรรมาธิการด้านการประมง เพื่อพิจารณาศึกษาพระราชกำหนดการประมง พ.ศ. 2558 กล่าวว่าวุฒิสภาจะพิจารณาเรื่องดังกล่าวด้วยความรอบคอบและให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายพร้อมให้กำลังใจผู้ประกอบการประมงทุกท่านและขอให้รอติดตามการประชุมวุฒิสภาเพื่อพิจารณาเรื่องดังกล่าวในวันนี้ซึ่งวุฒิสภาจะดำเนินการตามหน้าที่และอำนาจอย่างดีที่สุดต่อไป
ครับแล้วก็ผู้สื่อข่าวนะครับ โชติชัยบดินทร์ครับสวตัวแทนจากระยองนะครับก็กลุ่ม 6 เหมือนกันวันนี้เป็นโฆษกกรรมาธิการของ เกษตรและสหกรณ์ด้วยนะครับ จริงๆแล้วนะครับที่เรามองในกลุ่มอาชีพนะครับดังนั้นวันนี้ที่มารับเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มอาชีพของการเกษตรนะครับสำคัญคือประมงระยองก็วันนี้รู้สึกว่าจะมากันอยู่หลายท่านนะครับก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่ากฎหมายนั้นเมื่อออกไปแล้วมันก็ต้องใช้ได้ทุกคน เราสร้างงานสร้างอาชีพแล้วจะต้องสร้างให้อย่างไรยั่งยืนนะครับฉะนั้นคณะของสวจะพยายามดูแลนะครับทำอาชีพให้ยั่งยืนนะครับเพื่อความก้าวหน้าในอาชีพแต่ถ้าทำแล้วนะครับมันทำให้อาชีพเราหายไปนะครับก็จะทำไม่ได้งั้นฝากทุกท่านไปนะครับว่าจะทำให้ดีที่สุดนะครับทำอย่างไรให้อาชีพประมงเรายั่งยืนนะครับของ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 081 357 0422 สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดียบริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปีสนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 0898892654 093 460 4666 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน